ยามเช้าในทุ่งหญ้า นกยูงค่อยๆกางหางงามหลากสี เขาเดินอย่างสง่า ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ทอประกาย ดอกไม้รอบตัวเหมือนลู่ตามความงามของเขา และนกยูงมั่นใจว่า ไม่มีใครงามเกินเขาอีกแล้ว สัตว์น้อยใหญ่ ต่างมาล้อมดูนกยูงด้วยสายตาชื่นชม เสียงซุบซิบพูดถึงความงามของเขาดังก้องไปทั่ว นกยูงยิ่งภาคภูมิใจ ยกหางสูงขึ้นอีก เขาคิดว่าไม่มีใครในป่า ที่จะงามเท่าเขาอีกแล้ว ในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องนกยูง นกกระเรียนผู้เงียบสงบเดินเข้ามาเงียบๆขนสีขาวทองงามสง่าแต่ไม่ฉูดฉาด นกยูงหันมองแล้วแค่นเสียงเบา เจ้ามานี่เพื่ออวดขนเทาสีจืดๆนั่นหรือ นกยูงพูดพลางหมุนหางให้ประกายแสงเล่น สัตว์อื่นเริ่มหันมองนกกระเรียนอย่างลังเล แต่นกกระเรียนยังคงนิ่งไม่ตอบโต้ นกกระเรียนเพียงยิ้มบางๆเขาไม่กล่าวอะไร แม้จะถูกดูหมิ่น สัตว์บางตัวเริ่มเห็นความสง่างาม ที่ไม่ต้องแสดงออก ความเงียบของเขา กลับกลายเป็นพลังบางอย่าง นกยูงหมุนตัวเต้นรำอย่างภาคภูมิ หางงามของเขาสะบัดไปมาราวสายรุ้งมีชีวิต ฝุ่นลอยในอากาศเหมือนเวทีของเขาเอง แต่แววตาของผู้ชมเริ่มเปลี่ยนไป ทันใดนั้น นกกระเรียนกางปีกกว้างอย่างงดงาม เขาทะยานขึ้นฟ้า เบาแต่มั่นคง เหนือยอดไม้และแม่น้ำ เสียงเงียบลงทันที มีเพียงสายลมที่ตามหลัง สัตว์ทั้งป่าจ้องมองด้วยความประทับใจแท้จริง เขาบินได้ไปได้ไกล งดงามโดยไม่ต้องอวด เสียงกระซิบของกวางเล็กๆทำให้หลายตัวพยักหน้า นกยูงยืนอยู่กับพื้น หางเขาลู่ลงอย่างไม่รู้ตัว เขาเริ่มเข้าใจความงามไม่ใช่แค่ภายนอก นกกระเรียนลงจอดอย่างอ่อนโยน ผืนน้ำสะท้อนภาพเขาราวภาพวาด สัตว์ต่างๆเดินมาหาเขาอย่างช้าๆไม่มีคำพูดแต่เต็มไปด้วยความเคารพ นกยูงยืนเงียบใต้ร่มไม้ ลมพัดหางเบาๆไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีสายตาชื่นชม เขาเริ่มตระหนักว่า ความงามภายนอกไม่จีรัง หัวใจเขารู้สึกหนัก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นกกระเรียนเดินไปหานกยูงอย่างอ่อนโยน โดยยืนอยู่ข้างๆอย่างสงบ บรรยากาศเงียบสงบและเป็นกันเอง เงาค่อยๆสาดส่องลงมาบนนกยูง ความลึกแบบสามมิติและความนุ่มนวลของสีสัน ความงามแท้จริงอยู่ที่ความสามารถและหัวใจ นกกระเรียนกล่าวเสียงเบาแต่มั่นคง นกยูงฟังอย่างตั้งใจหัวใจเริ่มเปิดรับ เขาไม่เคยรู้สึกสงบเช่นนี้มาก่อน นกยูงมองเงาตนในน้ำ เขาไม่เห็นความหยิ่งอีกต่อไป เขาเห็นนกที่อยากเติบโตจากภายใน และนั่นคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง นกยูงเดินเคียงข้างนกกระเรียน ไม่ใช่เพื่อแสดงตนแต่เพื่อเรียนรู้ สัตว์อื่นยิ้มให้เขาไม่ใช่เพราะความงาม แต่เพราะเขาเปลี่ยนไปจากใจจริง ตะวันลับขอบฟ้า ทั้งสองนั่งเคียงกัน ความงามนั้นจางไป แต่คุณค่าแท้ยังคงอยู่ นกยูงเรียนรู้ว่า การบินสูงไม่ใช่เพียงมีปีก แต่ต้องมีหัวใจที่อ่อนโยน และถ่อมตนด้วย